เปิดดวงหนี้สินสำหรับผู้ที่เกิดในวันพฤหัสบดี ผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีนั้น คุณจะมีเงินเข้ามาตลอด ตามความขยัน แต่ก็ไม่วายจะต้องมีคนขาย ตอดเล็กตอดน้อย ในเรื่องของการเงินของคุณ เรียกได้ว่า คุณนั้นจะต้องดูแลผลประโยชน์ ทั้งเรื่องการเงินให้ดี และผู้ที่เกิดในวันพฤหัสบดี ไม่ควรที่จะไว้ใจใครเรื่องการเงิน จะทำการใดก็ทำแต่พอดี อย่าทำแล้วขาดทุน ทำแล้วควักเนื้อ ไม่เช่นนั้น คุณอาจจะเป็นหนี้สินได้ ด้วยนิสัยการเป็นหนี้ของผู้ที่เกิดในวันพฤหัสบดี คุณนั้นเวลาเป็นหนี้แล้ว จะยอมประหยัด อดออม ยอมรับสภาพหนี้ แต่จะดีกว่าไหม หากผู้ที่เกิดในวันพฤหัสบดี ป้องกันไม่ให้หนี้นั้นเกิดขึ้น ดังนั้น ผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดี ช่วยใครก็ต้องดูงบประมาณในกระเป๋าของตัวเองด้วย จะทำบุญอะไร อย่าไปรับปากทำบุญคนเดียว จนหมดเนื้อหมดตัว แต่ทำบุญตามสะดวก ตามที่เรามี ตรงนั้นจะได้บุญมากกว่า และที่สำคัญ ผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดีนั้น มักจะหลงใหลเรื่องของคำเยินยอปอปั้น และก็จะมอบโอกาสให้กับคนอื่น และหนี้ส่วนหนึ่งอาจจะมาจากหนี้ที่ให้โอกาสคนอื่นลงทุนให้กับคนอื่นได้ลืมตาอ้าปาก คุณนั่นแหละที่ต้องมาชดใช้หนี้เวรหนี้กรรมนั้น ต่อไปช่วงอายุที่ควรระวังในการเป็นหนี้ เวลาเป็นแล้วจะเป็นที่ค่อนข้างจะยาวนาน ช่วงอายุตั้งแต่ 22 ปีจนถึง 26 ปี ช่วงอายุตั้งแต่ 29 ปีจนถึง 36 ปี และช่วงอายุตั้งแต่ 40 ปีจนถึง 50 ปี เดือนที่ดวงการเงินตกต่ำที่สุดในรอบปีของผู้ที่เกิดในวันพฤหัสบดี นั่นคือเดือนกุมภาพันธ์และเดือนมิถุนายน เดือนที่จะมีคนคอยช่วยเหลือ และจะมอบโอกาสที่ดีทางการเงิน ให้กับผู้ที่เกิดในวันพฤหัสบดี นั่นคือเดือนสิงหาคม และเดือนพฤศจิกายน การทำบุญเสริมดวงการเงิน และแก้ปัญหาหนี้สิน ของผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดี แนะนำให้ทำทาน โดยการบริจาคหนังสือ บริจาคเสื้อผ้า และนี่คือคาถาเรียกเงินเรียกทอง และปลดหนี้ ของผู้ที่เกิดวันพฤหัสบดี ลองนำไปสวดดูนะคะ